บางคนเป็นปวด ปวดสะบักปวดปวดหลังปวดอะไรตรงเนี้ยนะ เราไม่มีแรงกดเนี่ย มันกดลำบากอ่ะ นะก็ใช้ขอบอันเนี้ย ขอบอันเนี้ยนะในการกด ขอบอะไรเนี่ยขอบเหลี่ยมอะไรเงี้ยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันใช้ใช้เงี้ยเราเอานะแต่แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราใช้นี่แทนแทนได้นี่ ไม้เคาะเนี่ย นะเนี่ย ก็ไว้อย่างเงี้ย เอาตรงที่เราเป็นเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยพิงเลยเนี่ยยืนห่างๆนึงก็พิงเข้าไปเนี่ย เนี่ย มันมีมือจับมือมือจับเนี่ยเห็นไหมมันมีมือเลื่อนได้เห็นไหม อืมอย่างงี้เออแล้วก็มันมันลูกเทนนิสเนี่ยนี่พิงเลย อืมนะนี่ ตรงสะบักตรงอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะ เนี่ย เออมันก็ดีนะเนี่ยเห็นไหม แต่เวลายืนนานๆนะปวดก้นตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เป็นพวกสลักเพชรก็ได้เป็นอะไรเนี่ยก้นตรงเนี้ยนะใช้นี่เลยนี่นั่งนั่งเอา อย่างเงี้ย นี่นั่งอย่างงี้ นี่ทับเลยนี่ เหลี่ยมๆมันเนี่ย อืม นี่อย่างงี้ นี่ทับ นะ โอ้โหเนี่ย สะใจมาก นั่งทับได้นี่ มันใช้นวด นะเราสามารถนอนทับก็ได้หรือนั่งทับให้มันเป็นตรงตรงแฮมสตริงเนี่ย เสร็จแล้วถ้าเราจะยืดแหละยืดยืดยืดอันนี้แหละ ถ้ายืดนะยืดตรงเนี้ยเวลายืดท่านั่งนะ นะก็ยืดอย่างนี้ ส่วนเป็นข้างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ อย่างนี้นะ ยืดโอ้ยอย่างนี้นะ หลังหลังหลังตรงๆนิดนึงนะเราก็ลองมาจับยืดมาจับมาจับขาได้ เนี่ยเวลานั่งทำงานเนี่ยอย่างเงี้ยนะ มาจับขา ถ้าใครจับตะตุ่มข้อเท้าได้เนี่ยถือว่า อย่างนี้ก็ได้ จับหน้าแข้งพอนะ โอ้เปี้ยตรงนี้เลยพลอยเนี่ยเปี้ยตรงนี้เลยนะ นี่ จับอย่างนี้นะเวลายืดอ่ะนี่ ถ้าไม่ไปไหนก็อย่างนี้ก็ได้จับอย่างนี้ก็ได้ นะแต่ให้ก้มมาหน้านี่แตะหน้าแข้งพอแล้ว อย่างนี้ เอาวางตัวนี้ด้วย มันจะตึงตรงนี้ตึงสลักเพชร นะท่านี้ท่าตึงสลักเพชร นะแต่ถ้าเกิดใครมีมีตะขอ ก็ใช้ตะขอ ตะขอกดด้วยก็ได้ แต่ตะขอต้องระวังหน่อยอย่าไปดึงแรงนะดึงแรงแล้วมันจะมันจะยืดออกก็กดลงไปเบาๆกดแล้วก็ใช้ยืดการยืดอย่างนี้ นะ ตะขอ ตะขอกดนวดเห็นคนถามมามีของเลยนะ ของ ของ เนี่ยมันเป็นปุ่มๆเนี่ยก็ดึงเส้นเอานะจะต่างกับไอ้นี่นะอันนี้ไว้สำหรับนั่งสำหรับพิง นะ สองอย่าง ขายด้วยกัน นะ ตะขอกับอันนี้ ก็ใช้ดีนะ ยังมีโปรโมชั่นอยู่ซื้อสองอย่าง นะ ก็ใช้ได้อยู่ตะขอ กับปิงปองไว้เคาะ ไว้นั่งนั่งก็ได้นะนั่งทับก็ได้นะเราอย่าลืมนะถ้ายืด ยืดขาอย่างนี้ก็ยืดสะโพกอ่ะ ตั้งดีๆ โอ้ตึงดีนะ เคยทำกันไหมเนี่ย เคยไหมตุ้มเนี่ยตุ้มนั่งเงี้ย เนี่ย เออดีนะ มาลองดูสิมาลองสิ มันดีไหมลองดินั่งอย่างเงี้ย นี่ลองเนี่ยลองดิ
เอาอะไรนั่งอ่ะ
เอาก้นนั่ง <laughs> ถ่ายตุ้มถามว่าเอาอะไรนั่ง
คือให้นั่งอย่างนี้
เออแล้วลองจับตรงนี้ มันเป็นไง
โอ้ตึงตึงสะโพก
ตึงตึงอะไร
นี้เลย
เออสลับเพชรไหม
ใช่
เออเนี่ยจับไปอืมนี่มันมันไปได้เยอะ แต่อาจารย์ไปไม่ได้อาจารย์ขายขายอยู่
ใช่
ตายตายตายถึงไหม
จะมาค่ะอาจารย์ให้ต่อยจะพาไปต่อยได้ตึง
ฮะตายลองไหมถึงไหม มาลองดิ
ตึงจริงไม่ได้ถึงไม่เป็นไม่ถึงเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวลองดิ เอาอะไรนั่งป่ะมานั่งตรงนี้สิให้ดูที่มันทำได้ไหม เอาอะไรนั่งเอาก้นนั่งเนี่ยอย่างเงี้ย จับจับจับไปเนี้ย เฮ้ยตึงไม่ได้ป่ะเฮ้ย
โอ้พี่ต่อย
โอ้ดูดู advance ไหม
ถึงตาตุ่มอยู่แล้วพี่
ตึงไหม
ตึงแต่ว่าไม่ได้เยอะ
อุ้ยดีเยอะแล้วนะนี่จับเองแค่นี้เอง
หนูนั่งถูกไหม
ถูกถูกก็นี่แหละ นี่ดันตรงนี้ดูสิ แล้วก็ลงไป อืมฟังอีกฝั่งหนึ่งดิ ตึงสลักเพชรไหม ลองลองดูนั่นนี่มันใช้ได้นะตึงนะ ก็คือกดอย่างนี้เฉยแล้วก็ ตึงนะ
ตึงแต่ว่าไม่เยอะ
เออใช้ได้อยู่ลองดู